เอาทางพุ่นสี่ละบัด
ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง โอ้ยหลายแถบว่านี่ทางพี่ก็มีอีกทางนี้เห็นตัวไหนล่ะ
ของไฟของมัน
เหรอ เอา โอเคจังไหนโอเค ฮะ
เขาเห็นศูนย์เก่า
เห็น
ตัวใดก่อนเขาเห็นศูนย์เก่า
เห็น09
พี่คือบ่เห็นหยังบัดเห็น05พี่บ่เห็นอยู่
นี่ยาเลขหาเป็นนี่นี่มานี่ลงมานี่
นี่
ศูนย์ศูนย์กับแปดแต่ว่าเขาศูนย์บ่ศูนย์กับแปดตัวนี้
นี่อันนี้ศูนย์ดำอันนี้ก็เก่า
เลขห้าเป๊ะเลยนี่บ่ไว้ลืดมัน
แม่นเลยยายน่ะ
ไหน
เอ้ยพี่เห็นแล้วเด้อ
ศูนย์หยังครับ09นั่น05
ห้าก็ได้เก้าก็ได้เนาะอันแปดจังซี่เนาะ
ไหนตรงไหน เอาเลขไหน
อันนี้
ศูนย์
นี่อันนี้เป็นห้าก็ได้เป็นเก้าก็ได้
05ก็ได้08ก็ได้
8 9ได้เนาะ
89ก็ได้
เป็นหอยตอจังซี่เนาะ
เฮากาตาเห็นเป็น7 2 5
8 5 0 5
โอ้ยกระไดตัวเดียว8558 0ไป
ตัวเดียวกัน
9 5 0อยู่นี่บ่
ลอตเตอรี่คือบ่เปิดไพ่อยู่หยังไง เปิด
พี่นี่
นั่นเดี๋ยวบ่เห็นตัวนี้ มีกงอยู่นี่ นี่เลขเห็นไหมนี่ตัวเลข
นี่เลขห้าเลขห้าแต่ว่า 8 เมตรกับ8ที่เป็นโตสองโต
85 เซน กะเอาไปเลย85 58 880
45
อนุญาตเด้อถ่ายรูปนะ
บ่ได้งมง่ายเลยค่ะความเชื่อ
ความเชื่อส่วนบุคคล
มองเห็นอยู่เนาะ
ใช้ดุลพิจารณา
มันถือได้
บัดเวลามันถือเนี่ย
ลบต้นสวรรค์นั่นแหละ
โอ้ย
มันติวเด้ ลูกขึ้นมา
หายได้เลขหยังครับ
5885
หาย58มาแต่ไส
มอง
อ๋อหายเบิ่งถือมึง58มาแต่ไส
58
อ๋อ
จับ
ได้แล้ว58เลขในตะเคียนน่ะบ่
ขึ้นเลขห้าเด่น
ตัวนี้ก็58
ที่เลขว่าทางหน้าเป็นเลขศูนย์บ่แม่นเป็นเลขแปด
อันนี้เหมาหมดแผงบ่นี่
บ่ยายทอน
เจ้าไหน
มาเอามา
400
โอ้ย
ส่งมองมา
หยังเลขหยังแน่ๆครับเนี่ย
148
84ก็แม่น
นี่58
58แล้วแต่คนที่เห็นแม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ให้เบิ่ง
ตัวนี้05ทั้งทีโซ่ให้เราทาย
ขีดตัวเลขไหมครับ นี่ฮะ
ค่ะมันเป็นจังดวงครับ
โอ้
เดี๋ยวเอาเงินมาเดี๋ยวไปเอาน้ำไปจ่าย
เอาแล้ว
ให้แล้วเดี๋ยวไปเอาอีก
อันนี้ได้หยัง อันนี้ได้หยังอีกบ่นี่
05 อันเดียวกันนี่ล่ะ
05 เดี๋ยวๆ เห็น 05 บ่ หรือจะได
ค่ะ 05
อ๋อ
ทีแรกมันยายก็ว่า 05 ละ
05 85
บัดผัดเห็นจังสี่ผัดมี 00 อีกหน่อยหนึ่งทางใต้ก็เลยคิดว่า 8 ก็เลย
ก็เลยคิดว่า 8 ก็เลยเอา 85 บ่
ตัวนี้ก็เห็นนำกัน
เห็นนำกัน เอารุ่นหน้าก็ได้ รุ่น 5 ก็ได้เนาะ โอ้
12 ล้านอยู่นี่ล่ะค่ะ
12 ล้าน
โอ้ ได้ต้องไปมายุ้ย โอเค
เอา 12 ล้านมาเอาของหลาน
12 ล้านไม่เอา